เรื่องต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวอีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งถือว่าโหดมากๆเลยค่ะ
อืม
เมื่อฝ่ายสามีนะคะ ยิงภรรยาต่อหน้าลูกน้อยเสียชีวิตนะคะ แล้วก็หลบหนีไปค่ะ ประมาณตีหนึ่งครึ่งของเมื่อคืนนี้เองนะคะ มีเหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิตภายในบ้านไม้ชั้นเดียว ย่านซอยประชาชื่น สี่ ถนนประชาชื่น ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เมื่อตำรวจเดินทางไปถึงก็พบศพนางสุดาทิพย์แผงสอนนะคะ สามสิบสี่ ปี ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่บริษัทแห่งหนึ่งย่านถนนแจ้งวัฒนะค่ะ มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่ขมับขวาทะลุซ้าย ส่วนผู้ที่ก่อเหตุก็เป็นสามีผู้ตายนะคะ ก็คือนายเอกชัยชวาริศอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ อาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างวินปากซอยงามวงวาน ยี่สิบเจ็ด นะคะ หลังก่อเหตุค่ะได้ขี่จักรยานยนต์ Honda Wave สีดำหลบหนีไปนะคะ เมื่อสืบสวนก็พบนะคะว่านางสุดาทิพย์ค่ะผู้ตายเนี่ยอยู่กินกับนายเอกชัยสามีมานาน จนมีลูกด้วยกันสองคนค่ะ คนโตเป็นผู้ชายวัยหกขวบ คนเล็กนั้นเป็นหญิงวัยห้าขวบนะคะ ทั้งสองคนค่ะมักมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำสำหรับนายเอกชัยซึ่งเคยมีประวัติถูกจับคดีเสพยาด้วยนะคะ มักทำตัวเหลวไหลแอบไปยุ่งกับผู้หญิงมากหน้าหลายตา และมักจะขอเงินภรรยาใช้เป็นประจำค่ะ จนนางสุดทิพย์เนี่ยภรรยาเนี่ยเอือมละอาบ่นว่าสามีบ่อยครั้งนะคะ ก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าค่ะ นางสุดาทิพย์ก็ได้ขึ้น เฟซบุ๊ก ต่อว่านายเอกชัยสามีในเรื่องดังกล่าว จนกระทั่งมีปากเสียงทะเลาะกันอีก ก่อนที่นายเอกชัยนั้นจะใช้อาวุธปืนนั้นยิงภรรยาจนเสียชีวิตต่อหน้าลูกน้อยทั้งสองคน
อืม
ที่ร้องไห้ตกใจกลัวจนต้องวิ่งหนีไปหานางสมพิษเสาะไทยสงฆ์นะคะ ห้าสิบ ปีผู้เป็นป้าที่มีบ้านอยู่ใกล้กันค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนก็เร่งติดตามตัวนายเอกชัยสามีปืนโหดรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นี่ฮะ
อืม แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
คือไปก่อเหตุต่อหน้าลูกอะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็เขาก็ทำตัวก็คือหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่อยู่กับภรรยาก็ค่อนข้างจะทำตัวไม่ค่อยดีกับภรรยาด้วยนะคะ
ครับ อืมนะฮะ แล้วแบบนี้ก็ต้องรีบจับกุมตัวนะฮะ แล้วลูกๆเนี่ยจะมีปมนะฮะแบบนี้
อืม ลูกก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะ
อาได้เห็นภาพแบบนี้นะ
ค่ะ